สวัสดีครับสำหรับ วันที่ 2 ของทริปเที่ยวภูทับเบิก วันนี้เราจะลงจากภูทับเบิกครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดผาซ่อนแก้ว บรรยากาศวันนี้ครับ ฝนตกตลอดทางแน่นอน อากาศแบบนี้เหมาะกับการ ชมหมอกที่สุดครับ ซึ่งถือว่าเลือกวันมา ถูกครับที่เลือกมาภูทับเบิกช่วงหน้าฝนแบบนี้ ก็หมอกยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ หมอกด้านซ้ายมือยังเต็ม ร่องเขาอยู่ฮะถือว่าคุ้มครับทริปนี้ ปกติช่วงสายๆ9 โมงกว่าเนี่ยหมอกจะจางละแต่วันนี้ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิม เป็นวันอังคารครับคนค่อนข้างน้อยนะ แต่ช่วงหยุดยาววันที่ 15 เนี่ยเป็นต้นไปผมเชื่อว่าน่าจะแน่น 13 14 15 16 เนี่ยน่าจะแน่น วันนี้เป็นวันอังคารคนเลยน้อยนิดนึง สำหรับ
แล้วรถตู้พวกนี้จะไปได้ยังไง
ได้ สำหรับท่านที่มาช่วงเดือนนี้นะฮะเมื่อวานทางผมได้สอบถามทางรีสอร์ทเขาบอกว่าราคาช่วงนี้ยังเป็นโปรโมชั่นราคาเดียวทั้งเดือนอยู่นะฮะ จะยังไม่มีแบบ low season high season จะเป็นราคาเดียวกันอยู่ ก็สำหรับท่านที่มาเดือนกรกฎาเดือนนี้นะฮะราคาก็ยังถูกอยู่นะฮะถือว่ายังไม่แพง ก็แนะนำครับท่านที่จะมาเที่ยวภูทับเบิกช่วงนี้
อะไรนะ อ๋อ
ว้าว
สวยมากเลยค่ะ
อยู่ข้างล่างตรงนี้ ไหนถนน มองถนนไม่เห็น โอ้ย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 อย่าปีน โอ้มองถนนแทบไม่เห็นเลย
ไอลิงเปิดไฟสิ
ออโต้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันก็แต่ว่าไฟออโต้มันแค่ไฟอันนั้นเฉยๆไง ไฟเหมือนไฟตัดหมอกอ่ะ
ช่วยอะไรได้
เนี่ยไฟมัน ไฟ
มองไม่เห็น
ถ้าเรานอนข้างล่างมันสภาพมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ที่พี่บอกอะไร จะเป็นคลิปนี้ที่มองถนนไม่เห็น
เราก็เลยต้องไปนอนข้างบนเรา จะได้มองเห็นข้างล่างใช่ไหม
มาณตอนนี้ <laughs>
อ๋ออ๋อ
วันนี้ครับเขาค้อเซอร์กิตครับ หมอกลงหนาแน่นมากครับสำหรับสายซิ่งนี่ก็คือ โอกาสน้อยมากครับที่จะมาซิ่งได้วันนี้ ฝนทั้งวันครับแล้วก็หมอกค่อนข้างลงหนาแน่นเลยเมื่อกี้ผมลงจากทับเบิกมาก็แน่นเหมือนกัน ช่วงนี้เหมาะกับการเสพธรรมชาติครับไม่เหมาะกับการเสพโค้งนะครับ ผมเองอ่ะครับ60ครับวันนี้เอากระบะมา ปกติก็ควบบิ๊กไบค์ วันนี้ตั้งใจมาเสพธรรมชาติครับ ใช้รถกระบะค่อยๆไป ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับลงเตรียม ก็เดี๋ยวเรามา พักแวะทานข้าวที่นี่นะครับกับทริปวันนี้กับ เจ๊จะกินนะครับวันนี้
ส่งต่อ
เอาส่งซอเรียกซอใช่ไหม สวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับ กินอะไร
กินข้าว
กินข้าวก่อนโอเค บรรยากาศภายในร้านครับก็สไตล์จีนเหมือนเช่นเคย เดี๋ยวหนูสั่งเลย พี่เอาต้มยำกับข้าว มื้อเที่ยงครับก็จะมี ต้มยำอันนี้อะไรนะ ผัดอะไร
ฟักแมวผัดไข่
ผักแมวผัดไข่ แล้วก็จะมี หมูแดดเดียว ส่วนเมนูที่ผมชอบที่สุดคือเป็นต้มยำครับอันนี้คือผมมาทุกรอบผมจะกินเมนูต้มยำน้ำข้นทุกรอบ เดี๋ยวอาหารมื้อนี้ผมขอรับทานอาหารก่อนครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นครับฝนตกครับก็ มีหมอกให้ชมครับที่โรงเตี๊ยม เขาค้อ บรรยากาศไม่ผิดหวังครับวันนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
ที่ ธาตุวัดผาซ่อนแก้วนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นต้องเข้าจุดสแกนก่อน แล้วก็ วันนี้อากาศ ไม่ร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างดีเลยว่าหลังฝนตก วันนี้คนก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะถ้า สลับวันหยุดอย่างนี้ ตอนนี้เราได้ไหว้พระ ที่วัดผาซ่อนแก้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูหมอกครับที่กำลัง ค่อยๆลงมาจากยอดเขา เห็นไหมฮะ สวยงามครับ ก็เดี๋ยวลองพักแวะกินกาแฟกันก่อนกลับบ้านนะครับ สำหรับทริปภูทับเบิก2 วัน 1 คืน
เที่ยวอะไร
Green Apple นะครับแอปเปิลเขียวนะครับ
ครับ
อีกไหมครับ ตรงนั้น
ครับ
380 บาทค่ะ
มาแล้วครับสำหรับเมนูที่เราสั่งก็จะเป็น น้ำแล้วก็ขนมเค้ก ตามสไตล์ของคาเฟ่ครับ ของผมก็จะเป็น แอปเปิลโซดาผมจะกินเมนูเขียวๆกับรสชาตินี่ฮะ สวัสดีครับตอนนี้ เวลาบ่าย 2หมอกค่อนข้างหนาแน่นนะครับ นี่ฮะ อากาศกำลังดีเลยลมเย็นสดชื่นครับ